อันนี้คือพระปิดตามหาอุต ของหลวงพ่อทับวัดทองเนื้อสำริด ตรงที่ว่าเขาเรียกพระปิดตามหาอุดนี่ก็คือว่าท่านจะอุดทวารด้วยอย่างเช่นรูปนี้นะครับ จะปิดก้น จะปิดที่ก้น นะแล้วก็ อันนี้จะปิดหู ตอนนี้ก็ราคาจะอยู่ที่ล้านกว่าบาทก็เล่นหากันล้านกว่าบาทเป็นเนื้อสำริด
ในบรรดานักเล่นเครื่องรางของขลังหรือผู้ที่นิยมบูชาไสยศาสตร์ คงไม่มีใครไม่รู้จักมหาอุด ไม่ว่าจะเป็นวัตถุจับต้องได้อย่างเหรียญ พระกลา ตะกรุด หรือแม้แต่คาถาที่ท่องกล่าวกันว่า อุทธังอุทโธนะโมพุทธายะ หรือเชื่อว่ามหาอุดจะช่วยอุดลูกปืนให้ยิงไม่ออก หรือออกก็ไม่ถูกตัวไม่เพียงเท่านั้น พลานุภาพยังหมายรวมถึงความแคล้วคลาดคงกระพัน เป็นที่นิยมชมชอบ ไม่ว่าจะจริงหรือไม่ เราไม่ขอออกความเห็นค่ะ เนื่องจากเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ที่ยากจะวัดตวงชั่งว่าสิ่งใดผิดถูกจริงปลอม แต่ตรรกะที่พิสูจน์ได้ก็คือ นี่คือสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจของคนรุ่นแล้วรุ่นเล่า เรื่องราวของมหาอุดไม่ได้อุดจบแค่วัตถุหรือคาถาเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงสถานที่ที่เราจะพาคุณมาชมในวันนี้ด้วยค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเราที่วัดนางสาวค่ะ ความพิเศษของที่นี่คือนอกจากจะมีชื่อแปลกแล้ว ยังมีสิ่งที่เรียกว่าขึ้นชื่อลือชาถึงขนาดกับยกย่องให้เป็น Unseen Thailand และถูกปั๊มเป็นดวงตราไปรษณียากร นั่นก็คือโบสถ์มหาอุดค่ะ โบสถ์วัดนางสาวมีลักษณะพิเศษซึ่งเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยที่ไม่ปรากฏร่องรอยของหน้าต่างตั้งแต่แรกสร้างปรากฏใบเสมาคู่ซึ่งทำด้วยศิลาที่นี่เป็นวัดเก่าว่ากันว่ามีอายุราว 400 ปีซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างมาแต่สมัยอยุธยามีประตูทางเข้าเพียงแห่งเดียวสำหรับชื่อเรียกมีเรื่องเล่ามาว่าแต่เดิมวัดแห่งนี้มีชื่อเพราะพริ้งว่าวัดพรหมจารีรามแต่ชาวบ้านเรียกว่าวัดน้องสาวแล้วก็เพี้ยนกันเรื่อยมาจนกลายมาเป็นวัดนางสาวในปัจจุบันค่ะ ปัจจุบันโบสถ์และวิหารส่วนใหญ่มักมีประตูเข้าออก2ช่องทางและหน้าต่างนับบานไม่ถ้วนแต่ก็มีบ้างที่สถาปัตยกรรมทางพุทธศาสนาปรากฏประตูเข้าออก2ช่องทางแต่กลับไม่พบหน้าต่างเลยสักบานเดียวซึ่งลักษณะการก่อสร้างเช่นนี้มักพบจากวัดที่มีอายุเก่าแก่หลายร้อยปี แต่สำหรับความแปลกไม่ธรรมดาของโบสถ์ที่วัดนางสาวแห่งนี้นอกจากจะมีประตูทางเข้าเพียงทางเดียวแล้วยังไม่มีหน้าต่างสักบานลักษณะปิดทึบจึงพ้องกับคำและความเชื่อเรื่องอุดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เกี่ยวกับเรื่องสถาปัตยกรรมโบราณเราไปหาความรู้เพิ่มเติมจากภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรกันดีกว่าค่ะ
นี่ที่มาของ เรื่องรูป ชื่อมหาอุดเนี่ยมันมาจากรูปแบบนะรูปแบบของพระอุโบสถ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพระอุโบสถขนาดเล็กๆนะครับ มีประตูทางเข้าทางเดียวหรือบางครั้งเนี่ยก็จะมีประตูทางเข้าด้านหน้าและด้านหลังก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญคือจะไม่มีหน้าต่างนะฮะเพราะว่าเป็นโบสถ์ขนาดเล็กๆนั่นเอง นะฮะนี่เขาก็เลยจะใช้ตัว พระอุโบสถเนี่ยทำพิธีกรรมนะฮะถือว่าเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์มากก็ไม่ต้องปิดหน้าต่างนะฮะเข้าไปแล้วก็แค่ปิดประตูนะฮะก็ถือเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์ทีนี้ที่มาที่สำคัญของคำว่ามหาอุดเนี่ย ก็ ถ้าจะเอาหลักฐานที่สำคัญแล้วก็เป็นที่เชื่อถือกันมากก็คือน่าจะ สอดคล้องกับวรรณกรรมเรื่องขุนช้างขุนแผนน่ะที่มีการไปเสกใช่ไหมฮะเสก พลายแก้วไปเสก อะไรนะฮะเสกลูกกอกใช่ไหม <laughs> ในโบสถ์มหาอุตนะก็เลยเป็นที่ ส่วนใหญ่เป็นที่นิยมเวลาเขาทำพิธีกรรมสวด ทำวัตถุมงคลหรือพระพิมพ์อะไรเนี่ยก็จะไปสวดในโบสถ์มหาอุตนะครับแล้วที่น่าสนใจก็คืออาคารประเภทนี้จะอยู่ในชุมชนขนาดเล็กๆนะครับรอบๆนอกนะครับซึ่งจะต่างจาก วัดที่พระมหากษัตริย์สร้างหรือวัดใหญ่ๆที่จะต้องเป็นอาคารยาวๆใหญ่ๆพวกนั้นจะต้องมีช่องหน้าต่างนะ กับอีกอันหนึ่งที่ตั้งข้อสังเกตได้คือการทำโบสถ์ที่ไม่มีหน้าต่างเนี่ยพระอุโบสถที่ไม่มีหน้าต่างเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยจากงานช่างเพชรบุรีเนี่ยเราจะพบว่าเขาอาจจะต้องการพื้นที่นะฮะที่สำหรับเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังก็ได้นะฮะเนื่องจากโบสถ์มันขนาดเล็กเนี่ยเขาก็เลยต้องให้พื้นที่เนี่ย เขียนจิตรกรรมเพื่อเล่าเรื่องนะฮะพุทธประวัติหรือทศชาติอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็เลยอาจจะเป็นที่มาส่วนหนึ่งของการที่ไม่เจาะช่องหน้าต่าง เพื่อสื่อให้เข้าใจส่วนใหญ่ศัพท์ช่างเนี่ยเราก็เรียกเป็นโบสถ์มหาอุตด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันจะได้เข้าใจตรงกันนะฮะแต่ถ้า ไม่ต้องการว่าเอ๊ะมหาอุตคืออะไรเนี่ยเราก็อาจจะเรียกเป็นอาคารที่ไม่มีช่องหน้าต่าง เป็นพระอุโบสถขนาดเล็กนะฮะที่ไม่มีช่องหน้าต่างอย่างนี้ก็ได้นะ
ในวงการการศึกษาลักษณะโบสถ์เช่นนี้ไม่ได้มีชื่อเรียกพิเศษ ในขณะที่ชาวบ้านรู้จักมักคุ้นกับโบสถ์รูปแบบนี้ว่ามหาอุด แม้จะดูเป็นคนละเวอร์ชั่นกัน แต่ก็น่าจะมีจุดประสงค์เดียวกัน ก็คือต้องการทำนุบำรุง สืบทอดศิลปวัฒนธรรม และความเชื่อท้องถิ่นต่อไป อย่างไรก็ตาม สัดส่วนและความสมดุลเป็นเรื่องจำเป็นค่ะ ถ้าคนรุ่นหลังรู้แต่เพียงว่านี่คือโบสถ์มหาอุดแต่ไม่รู้ว่าอันที่จริงลักษณะทางสถาปัตยกรรมเช่นนี้เป็นอย่างไร ทำไมจึงเป็นอย่างนี้ เรียกอย่างนี้ คงนับเป็นเรื่องน่าเสียดาย เช่นเดียวกัน ประวัติศาสตร์จากกระดาษและตำราคงไม่ครบถ้วนรอบด้าน หากปราศจากตำนาน เรื่องเล่า และความเชื่อที่สอนสั่งสืบกันมา